สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับเมสซี่ลาวครับ พี่สุขพร วงเชียงคำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดี
<laughs> พี่ครับแนะนำตัวเป็นภาษาภาษาลาวให้ฟังหน่อยครับ
สบายดีครับพระเจ้าชื่อสุขพร วงศ์เจียงคำเนาะอ่าปัจจุบันสังกัดอยู่สโมสรอุดร เอฟ ซี เนาะอยู่ที่สองอ่ามาจากอ่าลาวเนาะเป็นคนสัญชาติลาวเนาะเป็นคนเป็นคนลาวโดยตรงอืม
โอเคครับ
ตอนนี้อายุสิบเก้าปี
โอเคครับ พี่เอาจริงๆไหมพี่พูดผมไม่รู้ <laughs> แปลไม่ออกสักคำเลย <laughs> พี่ครับเล่าเรื่องประวัติคร่าวๆให้หน่อยได้ไหมว่ามาเล่นฟุตบอลได้ยังไง
ก็ จะเล่าย่อๆครับสำหรับอ่าชีวิตของของพี่เนาะ อ่าคือ โดยส่วนตัวแล้วครอบครัวทุกคนเนี่ยชอบในฟุตบอลอยู่แล้วอ่าตอนเด็กๆเราก็เราก็จะตามไปดูพ่อพ่อแข่งบอล อ่าพ่อแข่งบอลอ่า เป็นชิงถ้วยตามบ้านอะไรเงี้ยแต่ถ้วยมันคือมันไม่ใช่ถ้วยมันเป็นขนมปิ๊ดขนมปิ๊ดที่เรากินอ่ะเออ
<laughs>
เราก็ไปดูแล้วเห็นเห็นพวกคนเข้ามาเชียร์กันมาสนุกสนานกันคือความหวังเราก็ไปเห็นพ่อเตะอย่างนั้นเราคือ อยู่ในสายเลือดเราก็คือชอบฟุตบอลแล้วเออพอโตขึ้นมานิดหน่อยเราก็เห็นพี่เราติดทีมอำเภอติดทีมบ้านบ้างติดทีมจังหวัดบ้างอะไรเงี้ยเออพอนี้มันมันมันก็อยู่อยู่ในอยู่ในจิตวิญญาณของเราว่าเราจะเป็นนักฟุตบอลเหมือนกัน อ่าพอเราจะเป็นนักฟุตบอลเหมือนกันแต่เราไม่มีไม่มีหนทางหรือไม่มีแสงสว่างที่จะไปเล่นฟุตบอลไงเพราะว่าครอบครัวเรายากจน อืมพอนี้ พอครอบครัวเรายากจนเราก็มุ่งแต่เรียนอย่างเดียวเออไปเรียนไปอะไรคือ อ่าส่วนมากอ่าสถานะในการเล่นฟุตบอลก็คือคนค่อนข้างจะมีเงินนิดหน่อยอันเนี้ยเออเราก็เราเราก็ เลยไม่ไม่ได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลและอีกอย่างหนึ่งคือตัวเรามันตัวเล็กตัวเล็กจนแบบ ทุกคนมองข้ามไปว่าเราเล่นบอลไม่ได้เพื่อนจะหัวเราะเพื่อนจะแบบ แบบไม่ชอบถ้าเราไปเล่นบอลอืม ก็เลยเป็นเป็นจุดเริ่ม
อืม
เรา เรามีพื้นฐานครอบครัวที่แบบชอบในฟุตบอลอยู่แล้วเออแล้วก็เราก็มีความฝันว่าเราจะเป็นเราจะเป็นนักฟุตบอลสักวัน เนาะแล้วก็มีมีโครงการหนึ่งที่ไปเลือกเราที่ ซึ่งเป็นของคริสเตียนที่มามาสร้างที่ลาวเราก็ไปเลือกเราที่ที่ปากเซแต่เขาไม่ได้เลือกในฝีมือของเราหรอกแต่เขาเลือกนะ ไอ้นี่มันวิ่งทนแต่ว่าไอ้นี่มันแข็งแรงใช่ไหมเออเขาไม่ไม่ใช่ว่าเตะเก่งนะเออเขาเห็นวิ่งสู้พัดอย่างเงี้ยเขาก็เลยเลือกไปเออพอเลือกไปเราก็ตัดสินใจไป
อืม
ที่จะไปฝึกฟุตบอลที่เวียงจันทร์เพราะว่าบ้านเราจะอยู่จำปาสักไงไปฝึกที่เวียงจันทร์พอไปฝึกที่เวียงจันทร์มันก็ต้องออกจากครอบครัวเออวันนี้เราก็ไปใช้ชีวิตที่เวียงจันทร์เกือบประมาณ หกเจ็ดปีอ่ะที่ที่ออกจากพ่อแม่ไปอืมก็ก็
อืม
ก็คิดก็ก็คิดตลอดว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ไงเนาะแต่พอเรามีโอกาสไปอยู่เวียงจันทน์แล้วก็มีโอกาสได้บ่มฝีเท้าฝึก ฟุตบอลที่มันถูกต้องกว่าเดิมฝึกอ่า อ่าเขาเรียกอะไรวิชาฟุตบอลให้ให้มันถูกต้องกว่าเดิมกับกับโค้ชคนไทยที่ที่สอนเรามาตั้งแต่เด็กเออพอนี้เราเราก็เริ่มพัฒนาขึ้นพอพัฒนาขึ้นเราก็ติดทีมชาติ พอติดทีมชาติก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศได้ไปนู่นไปนี่อืม
อืม
ครับผมอืม
พี่ครับแล้วใครพาพี่มาที่กระบี่ เอฟ ซี ทีมแรกในประเทศไทยครับ
แกแกเป็นผู้ประสานงานระหว่างทีมทีมชาติลาวกับยี่ห้อเสื้อบางบางยี่ห้อที่ที่ประเทศไทยอืมแล้วคือในส่วนลึกเราเราอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพเราก็ เวลาไปนู่นไปนี่เราก็จะแอบไปกระซิบแกว่าอาจารย์ ช่วยช่วยพาผมไปเล่นลีกอาชีพที่ไทยหน่อยอะไรเงี้ยเออแต่แต่แต่ถามว่าความเป็นไปได้มันยากไหมมันยากเพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีโควต้าอาเซียนไง เราคืออย่างอาเซียนพวกเราเนี่ยเราก็แข่งกับเกาหลีญี่ปุ่นพวกอ่าอิหร่านอิรักอะไรอย่างนี้ถ้าเขาเข้ามาเล่นในไทยนะเออนี้เราก็ไปกระซิบบอกอาจารย์อาจารย์ช่วยพาผมไปหน่อยผมรับเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ขอให้ ขอให้ผมเป็นนักเตะอาชีพอะไรเงี้ยเออพอดีอาจารย์แกบอกเออเดี๋ยวพาไปพอดีจบรายการรายการหนึ่งซึ่งเป็นรายการคิงคัพที่ประเทศบรูไน เออเราก็อ่ะตัดสินใจไปเลย ไปโดยที่ไม่บอกครอบครัวไปโดยที่ไม่บอกใครเลยอืมไปนั่งเครื่องไปขึ้นเครื่องไปบนเครื่องบินอ่ะมีแต่ฝรั่งเฮ้ยเราก็ตกใจเรามาไทยนี่หว่าเราไม่ได้ไปต่างประเทศ แต่พอดีเราไปกระบี่ไงกระบี่มีฝรั่งเต็มเต็มเครื่องบินเราก็ตกใจเนาะสุดท้ายก็นั่นแหละเป็นสโมสรแรกที่ ที่ ที่ได้ เซ็นสัญญาของของเราไว้ที่ที่กระบี่ ครับผม
อ๋อ
อืมเป็นเป็นอาชีพครั้งครั้ง
แล้ว แล้วพี่ครับเอ่อถามหน่อยว่า ด้วยด้วยความเป็นจริงแล้วจากประวัติทั้งหมดอ่ะพี่มีทั้งอยู่เมืองไทยแล้วก็กลับไปที่ลาวไปมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นทำไมถึงกลับไปถึงกลับไปอยู่ที่ล้านช้างยูไนเต็ดอะครับ
ก็มาเล่นเนาะมาเล่นที่ไทยสักพักหนึ่งเนาะหลังจากอยู่กระบี่สองปีแล้วก็เซ็นสัญญาจบปุ๊บแล้วก็ไปอยู่พิษโลกไปอยู่พิษโลกได้ครึ่งฤดูกาล แล้วก็ย้ายไปอยู่อยู่สระบุรีตอนที่สระบุรีขึ้นไทยลีก พอสระขึ้นพอสระบุรีขึ้นไทยลีกเราความฝันเราคือเราอยากไปไกลที่สุดเราก็เลย อ่าคุยกับโค้ชญี่ปุ่นซึ่งเป็นโค้ชทีมชาติลาวแต่ก่อนเขาก็มีอ่าเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยไป เล่นที่ญี่ปุ่นโอเคเราก็ตัดสินใจหลังจากอ่าหลังจากอ่าทีมสระบุรีขึ้นไทยลีกเราก็โอเคอยากไปเล่นที่ญี่ปุ่น พอไปปุ๊บเราก็อ่าแคนเซิลสัญญาที่สระบุรีแล้วก็เดินทางไปที่ที่ญี่ปุ่นไปทดสอบ พอไปทดสอบพอนี้ร่างกายเราเรารู้สึกว่าเราเตรียมไม่พร้อมอ่ะนึกออกไหมเออเราเราไป test ที่ญี่ปุ่นทีสอง พอไม่พร้อมปุ๊บเราก็เฮ้ยเรียงวางจะกลับไปไทยไทยก็ปิดปิดตลาดเรียบร้อยอะไรเงี้ย ก็ดีพอดีก็มี offer จากจากประธานลานซางบอกว่าเอ้ยมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยพอดีเขาทำทีมอะไรเงี้ยโอเคก็คุยกัน
อืม
ตกลงกันก็เราก็กลับมาเล่นที่ลานซางครั้งหนึ่งกลับไปอยู่ลาวสักพักเกือบ สองสาม ปีให้ได้แล้วก็ไปเรียนโค้ชด้วย ไปเรียนโค้ชจบซีเลเช่นแล้วก็ไปช่วยสโมสรเราเองที่ที่เราเกิดมาคือสโมสรอิสระ อืมหลังจากนั้นเราก็
อืม
เราไปนั่งดูไงทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เราจะไปนั่งดูเพื่อนแข่งเป็นเจชนาธิปพวกเนี้ยตอนอยู่เมืองทองพวกตังสลัดอยู่เย็นพวกนิวพิธิอ่าพิธิพันธ์พวกจันอะไรเงี้ยเขาแข่งเราเราเห็นเพื่อนเราวิ่งในวิ่งในสนามถ่ายทอดสด คือเรายังมีไฟอยู่ไงเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากไปเล่นอีกสักครั้งนึงในชีวิตก่อนที่เราก่อนที่มันจะสายเกินไปอ่ะเออเราก็ หิ้วกระเป๋ากลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง กลับมาไป test ทุกทีมทุกทีมก็ปฏิเสธเรา ไปจนไปถึงศรีสะเกษ ถ้าถึงศรีสะเกษเราคิดว่าเอ้ยมันใกล้บ้านเราดีเนาะใกล้อุบลอ่าพอพอพอออกศรีสะเกษปุ๊บถ้าไม่ได้ก็คือกลับลาวเลยคือความหวังสุดท้ายละ ก็ไปศรีสะเกษไปศรีสะเกษปุ๊บไปช่วงนั้นคือน้าช่วยน้าช่วยเป็นคนคุม วันสุดท้ายน้าช่วยเอาสัญญามาให้ปึ้งอ่ะกูมีให้มึงแค่นี้แหละ แค่สามหมื่นเนี่ยสามสามหมื่นเนี่ยอ่ะมึงจะเอาไม่เอาก็แล้วแต่มึงแกบอก เราก็โอ้โห จากแต่ก่อนรับเงินเดือนเป็นแสนแสนรับอยู่ล้านซ้าง
<laughs>
เอ่อรับอยู่ล้านซ้างเกือบสองแสนอ่ะเออแตะเกือบสองแสนสามหมื่นโอ้เราแบบ ไอ้ที่เราเสียใจไม่ได้เสียใจหรอกคือเขาประเมินค่าเราทำไมประเมินค่าเราต่ำจังอะไรเงี้ยเออแต่สุดท้ายก็อ่าพอดีแฟนเนาะแฟนเราก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องคิดถึงเงินเล่นไปก่อนอันนี้ เราก็เลยแบบโอเคอ่ะอยู่สู้จน จนครึ่งเล็กอ่ะ ก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็พาทีมศรีสะเกษเข้าบอล บอลอ่าเข้าบอลเอฟเอที่ที่รอบสี่ทีมเจอบุรีรัมย์อ่ะเออ
ครับ
ก็ก็นั่นแหละก็เลยเป็นเป็นจุดพลิกพลิกผันมาอีกประเทศไทยมามามาอยู่ในลีกไทยอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่า
อืม
เรามีความรู้สึกมี feeling ดีกับกับฟุตบอลมีความสุขกับมันมากขึ้นอะไรเงี้ย อืมแล้วก็ย้ายไปไปอยู่ชัยนาทพอไปอยู่ชัยนาทปุ๊บ ก็ไปอยู่พอไปจวบปุ๊บก็โควิดมา <laughs> ทุกอย่างก็ off หมดอืมแล้วก็จากอ่า
อ๋อครับ
ประจวบก็ไปอยู่อุทัยครึ่งเล็ก นะแล้วก็หมดสัญญาแล้วก็ตอนนี้อยู่อยู่อุดร เอฟซี ปีสอง
อืม แล้วเอาเอาจริงๆพี่ครับระหว่างไทยลีกหนึ่งกับไทยลีกสองที่พี่เล่นมาทั้งสองที่ทั้งสองลีกเลยอะแตกต่างกันไหม
อ่าถามว่าแตกต่างกันไหมอ่ามันแล้วแต่มุมมองถ้าถ้าในเรื่องการแข่งขันสูงนี่ก็คือ ทีทีหนึ่ง เนาะแต่ที่สองก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่แข่งขันสูงที่สองก็ ก็ มัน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 แล้วแต่มุมมองคนแต่สำหรับพี่แต่สำหรับพี่นะพี่ว่าทีสองเล่นหนักกว่า เล่นแข็งแรงวิ่งเข้าหาอะไรแต่แต่ไทยลีกจะเป็นบอลเชิงบอลแบบว่าอ่าค่อยๆเข้าค่อยๆเล่นค่อยๆเซตไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออมันก็แตกต่างกันครับผม
อืม เคยเคยคิดไหมพี่จากที่บอกว่าอะไรนะเล่นตามพี่เล่นตามพ่อแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเป็นกัปตันทีมชาติอ่ะ
อืมมันมันถ้าถามว่าย้อนหลังไปได้นี่มันเป็นความฝันลิบหลีของของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ที่จะได้ชื่อว่ามาติดทีมชาติและสวมปลอกแขนทีมชาติแล้วก็เป็นนักเตะอาชีพ มันไม่มีในสมองเลยตอนนั้นนะมันไม่มีในสมองแค่แค่เราแค่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากเล่นฟุตบอลแค่นั้นน่ะตอนนั้นนะเราไม่เราไม่คิดถึงว่ามามา มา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 ถึงเป็นนักเตะอาชีพอะไรเงี้ยแต่มันมันก็มีเส้นทางของมันคือเราดีที่แบบเราเกิดในประเทศลาวแล้วอยู่ใกล้ไทยไทยก็ซึ่งมีลีกอาชีพแล้วก็ลีกอาชีพที่ซึ่ง
อื ม
เขาก็ไม่ได้กำหนดโควต้าอาเซียนอะไรเงี้ยเออมันมันก็เป็นเป็นจุดดีไงเออก็พอดีก็เหมาะเจาะกับกับช่วงระยะที่เราเกิดเกิดในในสมัยของเมสซี่อะไรเงี้ยใช่ไหมเออ
อืม
มันก็เหมาะเจาะใน เกี่ยวกับเมสซี่ไหมเนี่ย
อ่า <laughs> อ่ะอายุก็ไล่เลี่ยกันนะพี่ แล้ว
ครับผม
ทุกประเทศต้องมีเมสซี่หนึ่งคนไงพี่
อ๋อ ไม่ที่จริงพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบเมสซี่เป็นการส่วนตัวที่จริงพี่ชอบโรนัลโญ่ชอบในการเล่นของเขามีความสุข
<laughs> อ่า
เออมีมีมีหมายถึงว่ามีความสุขเสมอในในฟุตบอล
ผมเห็นพี่เล่นตั้งแต่สมัยอยู่สระบุรีอ่ะ พี่ยิ้มตลอดเลยนะเอาจริงๆนะผมเห็นพี่เล่นมาตลอดผมเห็นพี่ยิ้มมาตลอดเลยพี่ยิ้มวิ่งไปยิ้มไปอะ
ครับผม เออ เออไม่ค่อยไม่ค่อยหาเรื่องใครหรอกนอกจากเรื่องมาหา
<laughs> อยากให้พี่บอกอะไรกับน้องๆครับที่ตัวเล็กๆเนี่ยเราอยากเล่นฟุตบอล
พี่ว่า มีตอนที่พี่โดนนะตอนพี่โดนบูลลี่นะ ทั้งโค้ชที่ที่สร้างเรามากับโค้ชระดับชาติเลยเดินมาบอกพี่ตอนก่อนพี่จบม หก บอกว่า ยอมรับว่าพี่เก่งตอนเด็กๆแต่ว่าจบม หก แล้วไม่ต้องไปเล่นฟุตบอลอาชีพนะเพราะว่าลักษณะ ลักษณะหรือว่ารูปร่างของนักฟุตบอลอาชีพจะไม่มีแบบนี้เขาบอกพี่แบบนี้เลยนะ พี่เลยบอกพี่เลยคิดในใจว่า ร้องไห้อะตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกคือร้องไห้คือแบบ ยังไงอ่ะเข้าใจไหมยังเราจะเดินไปยังไงขนาดคนที่เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญด้านฟุตบอลจริงๆเขายังมาบอกเราว่าเราทำไม่ได้ เออแต่พี่ผ่านจุดนั้นมาได้เพราะเพราะว่าพี่ พี่มีความเชื่อ เอ่อพี่เป็นคริสเตียนไงพี่มีความเชื่อว่าพระเจ้าจะพระเจ้าจะทำทุกอย่างให้เราได้เออพี่ก็เลยแบบผ่านอุปสรรคนั้นมาได้พี่ก็เลยแบบ
อืม
เอาคำสบประมาทของเขาน่ะมาเป็นแรงผลักดันจนจนทุกวันนี้อ่ะพี่พี่มาถึงขนาดไหนเขาเขาก็เห็นแล้วนะก็เลยอยากหนุนใจน้องๆทุกคนว่า หัวใจเราอ่ะหัวใจเราใหญ่กว่าร่างกาย ถ้าหัวใจเรา เราฝันและเราอยากไปถึงจุดนั้นอ่ะเราเราต้องทำให้มันได้แต่มันต้องมันต้องหนักแล้วก็แลกมาด้วยเหงื่อทุกทุกหยดที่เราเสียไป อืมเพราะว่าทุกคนเห็นพี่มายืนจุดจุดนี้ทุกคนคิดว่าเออมาง่ายๆมาจะมีเส้นสายไหมพี่มาสองมือสองเท้าไม่มีใครส่งพี่มาไม่มีใครอ่าเส้นสายใหญ่อะไรพี่ไม่มี แต่ เป็นนักเดินคนหนึ่งแบบ สู้ชีวิตแล้วก็ถึงทุกวันนี้เออมันแล้วก็ไม่มีใครเห็นภาพ หลังๆที่พี่ซ้อมว่าพี่ซ้อมหนักขนาดไหน พี่ซ้อมจนเพื่อนรุ่นเดียวกันทุกคนบอกว่าพี่เป็นบ้าแค่นั้นแหละแค่นั้น พอ
<laughs>
แต่หลายคนมาเห็นมาเห็นตอนเราตอนเราตอนเรามีอะไรทุกอย่างนั่นไงอืม
อ่า อืม
ใช่
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุขพรมากๆนะครับกับเอ่อ ข้อมูลส่วนตัวประวัติส่วนตัวของพี่สุขพรแล้วก็ กำลังใจให้กับน้องๆนะฮะวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ